ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nucardworld นะครับ โอทานิ Duo Patch Immaculate แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด Eminence One of One นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nucardworld นะครับ ก็วันนี้นะครับได้มางานอีเวนต์อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับงาน Front Row Card Show นะครับที่ San Diego นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ก็คนเยอะมากสำหรับงานโปเกมอนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศงานอ่านะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศงานนะครับ ผมอยู่ที่บูธนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้พาไปเดินชมรอบๆงานนะครับ คนเยอะมากนะครับสำหรับงานนี้มีประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย โต๊ะนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับโปเกมอนเลย นี่คือบูธ Buying ของเรานะครับ อ่ามาครับสำหรับ First Deal of the Day First Deal ถือว่าเป็นดีลใหญ่เลยนะครับ มีประมาณ สิบ กว่าการ์ดเลยนะครับ ซื้อทีเดียวเลยนะครับ One Collection ยอดที่ซื้อไปทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยวบอกตอนสุดท้าย เรามาดูการ์ดกันก่อน นี่นี่เซตนี้เลยนะฮะ เรามาดูกันประมาณ สิบ กว่าใบนะครับ ใบแรกนะครับก็จะเป็นอ่า Bowman Blaze นะครับ Kobe Bryant พี เอส เอ เก้า นะครับ นี่คือใบแรกนะฮะ ใบแรก ต่อมาก็จะเป็นอ่าเลบรอนเจมส์นะครับ สองพันสาม นะครับ Draft Pick ใบนี้เป็น raw นะครับ แล้วมีคาวายนะครับ auto นะครับ แล้วก็มีไซออนนะครับ auto ไซออน rookie auto นะครับ เป็น silver บี จี เอส เก้าจุดห้า Barry Sanders นะครับ เป็น patch auto ใบนี้มี สอง ใบบนโลกนะครับ แล้วก็มีอ่า Randy Moss นะครับ เป็น patch auto Flawless นะครับ สิบสองทับสิบห้า นะครับ ใบนี้เป็น พี เอส เอ เก้า นะครับ เป็น Duo Patch นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า Duo Patch Flawless นะฮะ ต่อมาเป็น Anthony Edwards นะครับ พี เอส เอ สิบ ยี่สิบ หมายความว่าก็คือเกรดการ์ดคะแนนได้ สิบ แล้วก็มีลายเซ็นก็ได้ สิบ นะครับ เขาก็จะประมาณว่าเรียกสั้นๆกันว่าเป็น พี เอส เอ ยี่สิบ นะครับ พี เอส เอ ยี่สิบ นะครับ ก็คือมี สิบสอง ช่องเห็นไหมฮะ มี สิบ ลายเซ็นแล้วก็ สิบ คะแนนของการ์ดนะครับ เป็น rookie นะครับ แล้วก็มี Topps Duo Auto นะครับโนแลนไลอัน
Silver.
ใบนี้นะครับ เป็นวินเทจนะครับ
Chrome version is
อ่า แล้วก็มี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับโบแมนโยกิบาร่านะครับ ใบนี้ cool มากนะครับ ปี หนึ่งเก้าสี่แปด โบแมน แล้วก็มีนะครับโบแมน Draft Pick Gold Refractor นะครับ อ่ามัชชาโดนะครับแมนนี่มัชชาโด Gold Auto นะครับ ใบนี้ใบโหดเลยนะฮะ แล้วก็มีแพทริกมาโฮมนะครับ อ่า Donruss Downtown นะครับ พี เอส เอ สิบ แพทริกมาโฮม แล้วก็มีเลบรอนนะครับเลบรอน Shadow Box นะครับ เป็นลายเซ็นนะครับลายเซ็น มีเลบรอนเจมนะครับ เป็น patch auto นะครับ ทับ ยี่สิบสาม นะครับ ใบนี้เป็น raw นะฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นโคบี้นะครับ Signature Jersey นะครับ patch auto พี เอส เอ แปด โอเคนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นดีลเดียวนะครับ มีคนมาขายมา cash out กับเรา เป็นเงินทั้งหมดอ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเหรียญนะครับ ก็น่าจะราวๆประมาณ หกแสนกว่าถึง เจ็ดแสนนะครับ เซตนี้นะครับ ถามว่า value จริงๆแล้ว มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญถึง สามหมื่น เหรียญนะครับ แต่เราก็เวลาเราดิวนะครับ <laughs> ก็จะดิวประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกครับเวลาขายก็คงขายได้ราคาไม่ได้ราคาเต็มอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะเวลาเราขายใน eBay เราขายในแพลตฟอร์ม Auction House ต่างๆ หรือขายใน Instagram นะครับเขาจะไม่จ่ายราคาเต็มอยู่แล้วถูกไหมครับ ซึ่งเราก็จะ make ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณในการดีลต่อหนึ่งครั้ง นี่ก็จะเป็นดีลแรกของวันเลยนะครับของงาน ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเราจะมีดีลอะไรมาอีกนะครับ
I don't see what I want first. You guys got too much I want. <laughs>
อ่าฮะ
It's like, yeah, I want to get the M J, but I might as well get the whole set, you
อือฮึ
know? <laughs> And then you have all the Shoheis.
Do you have any like um, other Ohtani rookie cards that are not autoed
Uh, no auto.
or numbered?
We have another one with the auto, but not rookie.
Uh,
Uh, yeah. ครับมาอีกหนึ่งดิวนะครับสำหรับอ่าเป็น modern card นะครับ ทั้งหมด สี่ ใบนะครับสี่ใบเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะอ่าใบแรกก็จะเป็นลูก้านะครับลูก้าใบนี้เป็นการ์ดเซตธรรมดาไม่ได้แพงมากครับ แต่เป็น rookie เป็น base นะครับ แล้วก็มีอ่าเป็น fast break นะครับ ก็เป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด rookie นะครับ แล้วก็มีใบนี้เป็น เอส เอส พี นะครับทับ สี่สิบแปด นะครับใบนี้ น่าจะเป็น Dragon อะไร something ผมจำไม่ได้เป็น Rich Shepherd นะครับใบนี้นะฮะนี่ rookie rookie นะครับใบ rookie ยี่สิบเอ็ดทับสี่สิบแปด ใบสุดท้ายก็เป็น rookie นะครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดใบนี้เป็น raw นะครับ ก็ใบนี้เปิดได้จากกล่อง National Treasure นะครับ เป็น On Card Auto นะครับ เซตนี้ซื้อไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ทุกคนคิดว่าไง คุ้มไหมนะฮะ ชุดนี้เนี่ยน่าจะราคารวมๆนะครับเท่าที่ผมไปเช็ค Last Com หรือ Last Sold เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ นั่นหมายความว่าเรามี gap ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เหรียญนะครับในการทำกำไร การซื้อการ์ดเป็นเซตดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็มาอีกหนึ่งดีลนะครับ อีกล็อตใหญ่นี่เลยนะครับ ก็ปิดไปทั้งหมดราคา สามถึงสี่แสนบาทนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าหมดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เพิ่งดีลไปเมื่อกี้เลยนะฮะ อันแรกก็จะเป็นคายเด็กเซอร์นะครับ National Treasure ใบนี้ นะฮะเป็น auto นะครับ แล้วมี Topps นะครับ Top Leader อันนี้เป็นการ์ดเบสบอลปีเก่านะครับ ไม่แพงมากใบนี้ แล้วก็อ่า Fleer นะครับ Playmaker นะครับอัมฟานี่ฮาร์ดเวย์ใบนี้อ่าแล้วก็ Prizm ครับลามาแจ็ค สัน
Grandma's got a Grandma's got a Kobe rookie card.
นะครับ ลามาแจ็คสัน
They have Kobe, uh,
นะครับเป็น พี เอส เอ เก้า นะครับ อันนี้เป็น พี เอส เอ เก้าอ่ามี
one guard.
อ่า three color นะครับ red white blue Prizm นะครับ พี เอส เอ สิบ Anthony Edwards ใบนี้นะครับอ่าคราวนี้ก็จะเริ่ม high end ขึ้นแล้วนะฮะ ก็จะมี Topps Chrome โชเฮโอทานินะครับ พี เอส เอ สิบ แล้วก็มีอ่าโชเฮโอทานินะครับ เป็น Pitching Refractor พี เอส เอ สิบ เหมือนกัน ใบนี้ก็ประมาณเจ็ด หก เจ็ดร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็มีใบนี้นะครับเป็น base นะครับ เป็นโอทานิ Topps Chrome ใบนี้ Topps Chrome นะครับ ประมาณ หกร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็มีอ่า Bowman Base ครับอ่าโชเฮโอทานิ auto นะครับ
I'm looking for
ทับร้อยห้าสิบใบนี้ทับร้อยห้าสิบ
Oh, they have. Oh my god, my
แล้วก็มีอ่า
Yeah.
เวมบี้นะครับอีวานอ่าโมบิลี่นะครับอ่า Immaculate Rookie Patch auto นะครับ เป็น premium patch อันนี้นะครับอัมฟานี่ฮาร์ดเวย์โกนะครับ แล้วก็มีริกกี้นะครับ เป็น auto นะครับ แล้วก็มีจอแดนนะครับ refractor ใบนี้ซื้อรอมานะครับ เป็น Topps Chrome refractor นะครับ นี้เดี๋ยวจะส่งเกรดนะครับ แล้วก็มีเวมบี้นะครับ Inception อ่า Bowman U นะครับวิกเตอร์เวมบี้นะครับ ใบนี้ทับห้าสิบนะครับ พี เอส เอ สิบ ขายอยู่ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าได้เกรดอะไรนะครับ อันนี้ แล้วก็มี Curry Rookie ครับ Rookie auto นะครับ ใบนี้ประมาณ สองสามพัน เหรียญนะครับ รวมกันก็ประมาณ หมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญอ่าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมบรรยากาศในงานนะครับ ว่าตอนนี้เหลืออีกสองชั่วโมงก็จะปิดแล้วนะครับ ก็คนยังเยอะอยู่เลยนะครับสำหรับโปเกมอนเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ การเข้ามาในงานเนี่ยกว่าจะต่อคิวคนที่แบบมา late ๆนะครับ ใช้เวลาแบบชั่วโมงหนึ่งกว่าจะได้เข้านะครับ คิวยาวมากนะครับ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วเขาไม่ได้ให้เข้ามาทีเดียว คนในออกแล้วก็คนนอกถึงเข้าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นโปเกมอนนะครับ นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นร้านหนึ่งนะครับ นี่คนก็มีการดีลซื้อขายกันนะฮะบางร้านก็จะตั้งกล้องเลยนะครับ ว่าป้องกันเรื่องของการขโมยด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าการ์ดมันเยอะมากหยิบไปใบหนึ่งแล้วก็ไม่รู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าถ้าเราวางเป็น binder อย่างเงี้ย มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ ว่าใครหยิบไปบ้าง เขาเลยตั้งกล้องกันนะครับ แต่อันไหนที่มีการ์ดมูลค่าสูงก็จะเขาก็อยู่ในใน showcase นะครับ ก็จะปลอดภัยหน่อย นะครับแต่การ์ดที่ไม่ได้ราคาสูงมากอย่างเช่นห้าเหรียญสิบเหรียญอะไรเงี้ยครับเขาก็จะใส่เป็นไว้ในเล่มๆให้คนเลือก ดูฝั่งทางนู้นนะครับยัง busy อยู่เลยนี่งานใกล้เลิกแล้วนะครับ ยังแบบซื้อขายกันเลยก็จะมี sport ด้วยเช่นกัน คนดีลกันเป็นแบบเป็นล็อตๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู high-end โปเกมอนกันนะครับ high-end ว่าจะใบเท่าไหร่กัน ครับนี่เป็น Umbreon โอ้โหสุดยอดนะฮะ โอ้ทั้งเคสนะครับมูลค่าเท่าไหร่คึกคักมากนะครับ ให้ถ้าให้เปรียบเทียบกับ sport card นะครับสำหรับโปเกมอนเนี่ยคนเยอะกว่าเพราะว่าคนเนี่ยเข้าได้หลายหลายช่วงอายุถูกไหมครับตั้งแต่เด็กเลยมันมีตั้งแต่ราคาถูกจนไปถึง high-end เลยหลักแสนหลักล้านเลยถูกไหมฮะ ซึ่งสำหรับผมคือการ์ดโปเกมอนเนี่ยซื้อขายกันตั้งแต่หลักหลักหนึ่งเหรียญจนไปถึงแบบ ล้านเหรียญก็มีถูกไหมครับก็ทุกเพศทุกวัยนะครับมีหมดเลย ครับอ่าส่วนกล่องก็มีขายนะครับมีหมดเลยทั้งสปอร์ต เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็น binder นะครับนี่ก็คือเขาก็จะดีลราคากัน นะครับ ทุกใบซื้อขายกันหมดเลยนะครับสำหรับโปเกมอน อันนี้ก็จะเป็น โปเกมอนนะครับ กำลังหา high-end อยู่นะครับคนเยอะนะครับบูธไหนที่เป็น high-end รอดู อ่านี้ เฟสต้านะครับ Anniversary ใบนี้ สายโปเกมอนก็น่าจะเคยเห็นกันนะครับ อ่านี่ Gold Star นะครับโอ้โหสุดมากใบนี้ พี เอส เอ สิบด้วยนะครับ Umbreon Gold Star นี้เกลาโดสนะครับ พี เอส เอ สิบ แล้วก็พิกาจูอ่าใบนี้ สี่หมื่น เหรียญนะครับ สี่หมื่น เหรียญ แล้วก็มีชาริซาร์ดนะครับที่ที่นี่เขาก็จะเรียกชาริซาร์ดเมืองไทยจะเรียกลิซาดอน นะครับอันนี้เป็น Gold Star ตอนนี้กำลัง popular เลยนะครับสำหรับ เซต Gold Star ราคากำลังขึ้นเลย นะครับโหดมากนี่ใครสนใจบอกได้นะครับ สี่หมื่น เหรียญ อันนี้ หกพัน เหรียญนะครับ ผมมีใบหนึ่งกำลังส่งเกรดอยู่นะครับขอให้ได้เก้าก็ happy แล้วนะฮะโอ้โหสุดยอดเห็นไหมครับสำหรับโปเกมอนทั้งๆที่การ์ดบางใบไม่ได้มี run number เหมือนเหมือน sport card ใช่ไหมครับแต่มูลค่าเนี่ยสูงเพราะว่าด้วย demand supply เลยครับการ์ดโปเกมอนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับให้ให้ลองนึกภาพว่าการ์ดภาษาอังกฤษส่วนใหญ่คนเล่นทั่วโลกถูกไหมครับเพราะว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะเน้นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว อย่างคนในอเมริกาเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วฝั่งยุโรปก็ยังเล่นภาษาการ์ดภาษาอังกฤษอีก นั่นหมายความว่าสำหรับผมเนี่ย demand กับ supply มันต่างกันเยอะ มูลค่าของการ์ดที่เป็น high-end หรือใบที่มันเปิดยากๆเนี่ยยังไงก็ไม่พอสำหรับความต้องการของคนที่เขา collect หรือเขาเขาซื้อขายเก็งกำไรกันอยู่แล้ว นะครับสำหรับผมคือนี่ก็เป็นสิ่งที่เปิดโลกเหมือนกันเนาะเพราะว่าอย่างอย่างผมก็อาจจะถนัดในเรื่องของการ์ดกีฬาถูกไหมครับเพราะว่าเราก็เข้าใจเราเล่นกีฬามาก่อนก็เลยรู้ แต่ส่วนโปเกมอนเนี่ยเราก็ต้องศึกษาว่าการ์ดใบไหนราคาขึ้นเนี่ยมันขึ้นจากเหตุผลอะไรนะครับสำหรับผมคือบางใบที่มัน population น้อยๆเนี่ยมันมันซื้อได้เลยนะครับมันมีโอกาสขึ้นสูง เพราะว่าความต้องการคนบนโลกมันเยอะกว่าของที่เขาผลิตนะครับเป็นเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับในวงการโปเกมอนแล้วเนี่ยผมมองว่า base แฟนหรือฐานหรือแบบคนที่เขาชอบโปเกมอนทั่วโลกเนี่ยมันมันเพียงพอหรือมันมากพอที่จะแบบเออทำให้การ์ดราคาขึ้นได้อยู่แล้วนะคะสุดยอดอ่านี้ก็จะมี drop off ของ พี เอส เอ นะครับ ก็คือใครซื้อการ์ดในงานก็ drop off ที่ พี เอส เอ ได้เลยนะครับ คนก็ต่อคิว ผม drop off ตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะว่า dealer ก็จะได้อภิสิทธิ์ก่อนนะครับ ก็คือได้เข้างานก่อน รอเป็นชั่วโมงนะครับสำหรับการส่งเกรดหรือมา drop off ที่ที่งาน คนยังเยอะอยู่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้มาเดินเพราะว่ามันมันเยอะมากจริง ๆ ครับ เยอะแบบเซอร์ไพรส์อะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมานั่งอธิบายเกี่ยวกับการ์ดโปเกมอนแล้วก็สปอร์ตให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แยกระหว่าง สอง อย่างเนี้ยโอเคว่าเหตุผลทำไมโปเกมอนถึงโตนะครับ เราจะมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งอันนี้ก็พยายามอยากให้เห็นบรรยากาศในงาน ให้เห็นตลาดแล้วกันนะครับ ว่าในตลาดโปเกมอนก็คือใหญ่ใหญ่มากนะครับ นี่ก็จะเป็น soccer ก็มีนะครับโรนัลดินโญ่เสื้อนะครับเจอร์ซี่ auto นะครับลายเซ็นมีหมดเลยอ่า นี่หายากมากนะครับ ระหว่างลายเซ็น โรนัลโดกับลายเซ็นเมสซี่ แล้วเซ็นในในอันเดียวกันนะครับ อันเดียวกันก็คือโปสเตอร์เดียวกันนะครับ แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยจับภาพอันนี้มาแล้วทั้งสองคนนะครับอาจจะต่างวาระต่างเวลากัน อันนี้ก็คือมีอ่า authentic ของเบเกตนะครับนะครับ เชื่อถือได้นะครับ ส่วนนี้อีกอันหนึงก็ cool เหมือนกัน นะครับยืนกอดคอกันอันนี้ไม่ใช่เป็นภาพจริงนะครับ เป็นภาพภาพปริ้นขึ้นมา แต่มีลายเซ็นทั้งคู่เลย นะครับลายเซ็นเมสซี่โรนัลโดทั้งคู่เลยนะครับสุดยอดมาก cool มากนะครับสำหรับสาย memorabilia นะครับหรือนักสะสมนะครับราคาก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ นี้เป็นเมสซี่ auto เหมือนกัน มาพร้อมเฟรมเลยนะฮะ เมสซี่เจอร์ซี่ มีการ์ดด้วยนะครับ บางส่วนตรงนี้เป็นเซ็นข้างนอกนะครับ ไม่ได้เป็นเซ็นมาจากแพ็คมีเป็นลาวเลยนะฮะ นะครับโอ้โหนี้ก็ high-end อีกอันหนึ่งไม่รู้ high-end ขนาดไหนแล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับ สุดยอด ผมรู้จักอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มศึกษานะครับ ว่าจะซื้ออะไร ตอนนี้ก็ซื้อ Gold Star ไปหลายใบแล้วเหมือนกัน นะครับมันมีทั้ง product ใหม่แล้วก็วินเทจนะครับมีหมดเลย มีวันพีซเช่นกันนะครับอันนี้ก็วันพีซ นะครับวันพีซก็ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานนะครับก็ ยังต้องใช้เวลาอีกแป๊บนึงนะครับแต่ก็ซื้อขายกันได้ผ่านแพลตฟอร์มนะครับก็ซื้อมันมีมูลค่าอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับในงานการ์ดใหญ่ๆนะครับก็คือยังมีวันพีซน้อยอยู่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตนะครับสำหรับพวกการ trading card อย่างอื่นเขาก็จะซื้อขายกันเป็นแบบพวก private collection นะครับก็คือซื้อขายกันแบบผ่านออนไลน์ผ่านกลุ่มต่างๆนะครับแต่ในงานการ์ดเนี่ยยังยังถือว่าน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะฮะว่างาน Front Row Card Show ที่ San Diego เป็นยังไงนะครับคือผมเจอน้องคนไทยด้วยนะครับหนึ่งคนแต่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับน้องคนไทยที่เล่นการ์ดโปเกมอนอยู่ที่ San Diego มาถึงช่วง
Don't forget, if you'd like to get your cards or comic graded, bring them over to P S A or C G C.
สุดท้ายของคลิปแล้วนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ งานของ Front Row Card Show ที่
All right,
San Diego นะครับ ก็
listen up. We have two prize, two big money.
นี่ก็จะเป็น บรรยากาศคร่าวๆว่า
We have our final two hundred fifty dollar shopping spree winner.
มีอะไรบ้างนะครับในงานและ อยากให้ ผมอยากให้เห็นว่า ความ liquid ของการ์ด
So when I call your name, head out to the front
หรือการซื้อขายการ์ดเนี่ย
table in the lobby
มันมันแบบซื้อขายกันจริงขนาดไหนนะครับแล้วก็ซื้อขายกัน
with your I D, claim your prize. All right, five prizes in sale.
ง่ายมากนะ
By Cardboardia.
มันก็ เปิดโลกผม เหมือนกันนะครับแล้ว
Go check out Cardboardia for your T C G needs.
ก็รู้สึกว่าอยากจะแชร์ ประสบการณ์เหล่านี้ให้ให้คน
Second prize is a Pokemon Sword and Shield Rebel Clash Blister Pack, donated by Yours to Play,
ไทยได้เห็นนะครับว่า เออมัน ก็เป็นของสะสมอย่างหนึ่งที่ เราสามารถทำเป็น อาชีพได้นะครับก็
T C G.
หวังว่าทุกคนคงชอบคลิป นะครับ
Third prize is a Weiss Schwarz, the
ว่า ผมซื้ออะไรเข้ามาบ้างนะครับแล้วบรรยากาศการเป็นยังไงนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนลองศึกษานะ
of Genesis, donated by Gen X.
ครับ
Our fourth prize is two hundred dollar Captain Ticket gift card,
หาความ รู้เพิ่มเติมได้ตาม YouTube หรือ ฝากติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็
donated by Captain Ticket.
จะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์ให้
The big money two hundred fifty dollar front row card show shopping spree, donated by Front Row Card Show.
กับทุกๆคน นะครับว่าการซื้อขาย เป็นยังไง ซื้อแพลตฟอร์ม ไหนนะครับราย ละเอียดทั้งหมดผมจะแชร์ให้ฟัง
Listen up,
หมดเลยฝากติดตาม
dollar dollar bill, y'all. Diana Panduro.
Subscribe ผมด้วยนะครับ Nucardworld ขอบคุณครับ
Diana Panduro.